ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า เป็นรายการที่เน้นให้เห็นการทำงานของอาจารย์หม่าในแต่ละวัน ที่ลูกศิษย์ได้เชิญไปให้ชี้แนะ ทั้งนี้เนื้อหาที่เป็นส่วนตัวของลูกศิษย์ ขอสงวนสิทธิ์ในการถ่ายทอด นำเสนอได้เพียงการวิเคราะห์ฮวงจุ้ยที่เป็นวิทยาทาน ให้ผู้ชมได้พิจารณานำไปใช้ประโยชน์ ตามดุลพินิจต่อไป
เสือสี่
ใช่ครับ
เห็นอาจารย์เสือติดปีก
เอ้ย ไม่ใช่หรอก มัน ถ้าเอาเอาเอาจริงๆในในลูกสามคนเนี่ยนะ
ค่ะ
อันนี้อธิบายให้ฟังเฉยๆนะ
ครับครับครับ
ค่ะอาจารย์
ฟังเฉยๆไม่งั้นเดี๋ยวทำไปแล้วไม่รู้เรื่อง คือคนโตเนี่ยเป็นเสือสี่ คนกลางนี่เป็นมังกรหก คนลิงเอ่อคนที่สามเป็นลิงเป็นลิงหนึ่ง
เป็นลิง
<coughs> คนที่ชีวิตน่าห่วง
เป็นลิง
อืม
อ่ะ
ครับ
คนที่ชีวิตน่าห่วง ใน ในสามคนนี้อ่ะ คือเสือสี่
เดี๋ยว
เสือสี่
อืม
เพราะว่า
อยู่นอกพวก
หมดเวลา
หมดยุค
อืม
หมดเวลา
อ๋อแปดใช่ไหมครับ
อืม แล้วคนที่ คือวิการหน้าที่จะทำเนี่ยมันไม่เหมือนกันสามคน คนที่น่าจะทำที่สุดก็คือลิงหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
อืม
อืม
เวลาเสร็จ
เพราะว่า เขาจะได้ประโยชน์
อืม
หกแปดเป็นหนึ่งหกแปด
อืม อืม แล้วลิงกับม้าเนี่ยโอเค ในยุค
เก้า
ครับ
อืม
แล้วก็จะได้เต็มที่เลยเป็นหนึ่งหกแปดแล้วซ้ำซ้อนแบบเยอะมากเลย
อืม
แต่ว่าคนที่น่าห่วงอ่ะก็อย่างที่บอกอ่ะเสือสี่
อืม
ถ้าทำ มันก็ง่ายขึ้น ชีวิตก็ ไม่น่าห่วง
อืม
เพราะนั้นเนี่ยมัน
แสดงว่าควรจะทำสองคน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หรือเปล่าครับหรือว่า
กำลังกำลังจะอธิบายให้ฟัง
อธิบายให้ฟังครับ
ว่าเวลาที่ที่ทำเนี่ย ดวงชะตาแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ครับอืม
มันได้มากได้น้อยได้ได้ปลอดภัยได้ชีวิตที่ดี หรือดีมาก ไม่เหมือนกัน
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่มีโอกาสได้ทำแล้วแบบจะได้เข้าแถวเรียงหน้าได้เข้ากันไปพร้อมๆคือรายละเอียดลูกเล่น ดวงชะตาพื้นฐานนี่มันไม่เหมือนกัน
ครับ
เป็นอย่างนั้น มันก็ดีไงมันก็ดีให้ให้ให้คนที่เป็นเสือสี่ทำอ่ะมันก็ ก็ชาตินี้ก็หายห่วงไปเลยยังไงพ่อแม่ก็ได้เป็นทุนเป็นทุนอยู่แล้ว
อืม
พูดถึงแต่ว่า ดูตามเนี่ยใครที่ได้ประโยชน์มากที่สุด
อืม
คนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดเนี่ยจริงๆคือลูกคนเล็ก
อืม แต่ว่าถ้าทำลูกคนเล็กทุกคนก็จะได้หมด ได้ไหม
ได้แต่
ได้
อย่างที่บอกอ่ะมันผ่านใคร
อืม
มันไม่ได้มันมันไม่ได้คือคือเวลานี้ที่เราทำจริงๆเนี่ยเราจะทำหัวหน้าครอบครัว
ครับ
ถ้าโดยกฎ
อืม อืม
อ่าเราจะทำหัวหน้าครอบครัวแต่ว่า อาจารย์ใช้วิธีลูกเล่น
อ่ะ
ดูประโยชน์มากกว่าไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีๆสมัยก่อนนี่จะดวงอะไรไม่รู้หัวหน้าครอบครัวอย่างเดียว
อืม
คนอื่นยังไงก็ถือว่าได้แต่ว่าได้เป็นรองๆไป
อืม
ซึ่งมันจะต้องเป็นอย่างนั้น
อืม
แต่ว่า ด้วย ยุคสมัยด้วยกระสุนจำกัด
อืม
หรืออะไรก็แล้วแต่เพราะนั้นต้องเล็งผลเลิศ
ครับ ครับ
เราก็จะดู ว่า ใครเนี่ยปังที่สุดดีที่สุด
อืม
อะไรแบบนี้อีกทีหนึ่ง
อืม
ถ้าอาศัยหลักเก่าก็คือไม่ดู
ทำเลย
อืมความลับนี้จริงๆเขาไม่บอก
อืม ครับ
เขาไม่บอกบอกไม่ได้เพราะบอกบอกไปแล้ว ปัญหามันเยอะคนนั้นก็จะมา
อืม
ต้องมานั่งแจงต้องมานั่งอธิบาย
ครับ
มันเป็นความลับเขาเขาไม่บอก เป็นความลับฟ้าว่าเอ้ยคนนี้ทำแล้วเส้นทางมันเป็นไงจริงๆเนี่ยรายละเอียดบอกได้หมดเลยเส้นทางเป็นยังไงเพราะว่าต้นทุนเนี่ยมัน มันแจงมาแล้วไง
อืม
พอเติมเข้าไปเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าพอเติมเข้าไปอะไรได้อะไรเสีย
ครับ
อะไรหายไป ความเป็นอัปมงคลเรื่องไหนเนี่ยมันจะมันจะหมดเกลี้ยงไปทันทีเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยที่บอกว่าเสือสี่เนี่ย
อืม
เพราะว่าถ้าพอเข้า เข้ายุคเก้าเนี่ยมันไม่กลับมาอีกแล้วไง
อืม
มันไปตั้งรอบใหม่ก็คือ อีกร้อยหกสิบปีถึงจะย้อนกลับมาอีกทีซึ่งไม่มีอีกแล้วในชีวิตไง
อืม
เห็นไหมซึ่งแล้วถ้าคนสี่เนี่ยถ้าไม่ได้ไม่ได้เลือกบ้านพิเศษอย่างเช่นบ้านที่เจอน้ำ
อืม
แล้วเจอถึงเจอน้ำก็ยังต้องเจอตรงไหนเจอหน้าเจอหลังเจอที่ที่ถูกต้องหรือเปล่ามันก็ยังอีกหลายอย่าง
อืม
แต่ว่าถ้าเจอดีกว่าแน่นอน
อืม
แต่จะดี ในระดับแค่ไหนอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนี่คือรายละเอียดเพราะฉะนั้นอันเนี้ยช่วยเสริมให้ให้คุณเข้าใจไง
ครับ
ว่าเฮ้ย คุณได้อยู่แล้วล่ะจากคนไหนก็แล้วแต่
อืม
นะแต่ใครที่ ถ้าจำเป็นต้องทำอาจารย์กำลังกำลังบอกซึ่งซึ่งมันดีหมดเลยสามคน
อืม อืม
ดีหมดเลยทำทำไปก็ดีหมดเลยแต่ อย่างที่บอกคนที่ถ้าถ้าในความที่เป็นอาจารย์เป็นครู
ครับ
อาจารย์ดูแล้วว่าเออเออลูกคนโตเนี่ยนะน่าห่วง
น่าเป็นห่วง
น่าห่วงแล้วก็น่าทำ
อืม อืม
แต่เวลาเขาทำไปแล้วคนที่พลาดโอกาสที่ดีที่สุดที่ควรจะได้คือคนเล็ก
อืม
เพราะเขาเป็น
เห็นไหมเพราะฉะนั้นอาจารย์เลือกไม่ได้
อืม
อืมอาจารย์เลือกไม่ได้ เลือกแทนไม่ได้แต่อาจารย์อธิบายให้ ให้ฟัง ว่ามันเป็นอย่างนี้เพราะไม่ไม่งั้นเนี่ยจะไม่เข้าใจ บางทีบางทีบางบ้านเนี่ยอาจารย์ระบุเลยว่าคนนี้เท่านั้น ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อแม่ต้องคนนี้
อืม
เพราะว่าสิ่งที่เขาจะได้คือชีวิตเขาเนี่ย จะพลิก
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่มองแค่แบบความสุขกับเงินแต่หมายถึงว่าชีวิตเขาจะไม่ตกต่ำไม่อะไร
อืม
ไม่สะดุดอีกแล้ว ซึ่งสมมุติถ้าผมไม่ได้ทำแล้ว ทำแซกีเฉยๆมันก็อาจจะไม่ ไม่โอเค
ทำซากีเฉยๆ
หมายถึงอย่างอย่างคุณให้คนอื่นทำแล้วมันไม่ได้ไปพูดในเขามันจะไม่เคลียร์เพราะสมมุติเนี่ยอย่างดวงไม่ดี
ครับ ครับ อืม อืม
ดวงไม่แข็งแรง พอแซกีเข้าไปปั๊บแซกีต้องไปกลบ
อืม
มันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่พอได้แล้วปั๊บนี่ ทุกอย่างหายไปหมดเลยอะไรเงี้ยมันก็จะต้องดูว่าต้นทุนเขาเนี่ย
ครับ อืม
มันมีข้ออ่อนแออะไรพลังมันก็จะต้องไป
เสียหายเยอะ
ปรับเพราะฉะนั้นเวลาที่เวลาที่สมมุติอ่ะพ่อทำผ่านพ่อเสร็จปั๊บพ่อมีปัญหามีอะไรมันก็จะ
อืม
อ่อนลงแล้ว แล้วแล้วเราถึงค่อยค่อยผ่าน
ที่เหลือถึงไปให้คนอื่น
อ่าใช่อันเนี้ยคือจะไม่เท่ากัน
อืม
อย่างนี้คือถ้าเกิดว่าลูกคนเล็กทำคือได้กันทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
เหมือนกัน ได้เหมือนกันหมดอยู่แล้วพี่
มันก็ได้เหมือนกันหมดทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าคนที่ได้ก่อนเนี่ยมันก็จะเคลียร์ตัวเขาไง
อืม
เพราะนั้นอย่างที่คุณคุณตั้งใจไว้คุณตั้งใจเอาไว้เนี่ยว่าเออให้ลูกคนคนโตทำมันก็โอเคไง
อืม
ไม่ใช่ไม่โอเคเป็นแต่เพียงว่าประโยชน์ที่ที่ถ้าคนเล็กทำคนเล็กจะได้ประโยชน์มาก
มากมาก
มากกว่าที่ให้คนโตทำแล้วผ่านไปที่คนเล็กไม่ใช่คนเล็กไม่ได้
อ๋อ
ได้หมดทุกคน
ถ้าอย่างนี้เราเราทำคนโตไปก่อน แล้วคนเล็กค่อยทำ
ก็ได้เหมือนกัน
ตาม
ก็แล้วแต่ไง
ได้ไหมครับเพราะว่า
คุณอยู่คุณอยู่แล้วดีคุณเออก็อย่างที่อาจารย์บอกอ่ะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปนั่น
ครับ อ่า เราทำคนโต เอาที่สำคัญสำคัญก่อน
อ่า
เพราะเราพอเราเนี่ยปุ๊บเราก็สามารถทำคนเล็กได้
ก็ก็ก็ยืนยันว่าเอ้ยยังไงคุณสองคนก็ได้อยู่แล้วอ่ะ
ครับ ครับอืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้
แล้วทำคนโตก่อน
เออ
อืม
ก็เลือกเลือกถูกแล้วเลือกถูกแล้วแต่อธิบายให้ฟังว่าถูกมันเป็นยังไงไม่งั้นก็จะไม่รู้ว่าทำไม
ครับครับ อืม
ถึงโอเคด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ถึงเอาคนโต ครับ อืม
เพราะสมัยก่อนเนี่ย เขาไม่ใช่แค่เขาไม่ใช่แค่ทำเพื่อให้รุ่งเรืองแต่เขาทำเพื่อให้มันหมดปัญหา
อืม
ไอ้รุ่งเรืองอะมันรุ่งเรืองอยู่แล้วแต่ว่ามัน มันจะต้องได้อย่างอื่นด้วย
อืม
เขาถึงต้องเลือกแต่ว่าคนที่เขามี มีเอ่อ จีนนะ
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยนะ เขาทำหมดแหละ เขาทำหมดเพราะว่าทุกคนก็มีเป็นของตัวเอง
อืม
แล้วมันก็จะไปเบิ้ล ใช่ไหม ในตระกูลสมมติในครอบครัวมีสิบคน มันก็เท่ากับเบิ้ลสิบ
ครับ
แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยได้รับการเคลียร์ปัญหาเฉพาะตัวนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงทำหมดทุกคนทำไมเขาถึงไม่ไม่เอาเฉพาะแค่แค่หัวหน้า
อืม
เวลาที่เขา มีวัฒนธรรมในเรื่องนี้เนี่ยเขาจะเขาจะเข้าใจ
อืม
ว่าปัญหามันจะหมดเพราะฉะนั้นเวลาที่มันมีเรื่องหนักๆมันมีเรื่องทุกข์มันมีเรื่องเจ็บป่วยมากมายเนี่ยสิ่งแรกที่เขาจะทำเนี่ยคือเขาทำพิธีแสกี เขาจะต้องไปหาคนที่ทำแสกีเป็นทำแสกีเก่งแล้วมาทำพิธีให้
อืม
เป็นลักษณะคล้ายๆการต่ออายุต่อดวงชะตา ด้วยอยู่ในนั้น
อืม ครับ
เนี่ยอันนี้คือคือคือที่มา
ที่มา ว่าทำไมเลือกคนโต
<laughs> ก็ต้องต้องอธิบายให้ฟังก็คือได้ทั้งสามคน
<laughs> ครับ ดีครับจะได้เข้าใจ
ได้หมดได้
ได้ทั้งสามคนแต่ จุดแรกที่ได้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน
อืม
เคลียร์นะ
เครียดครับ
ค่ะ
เออ
ครับ
<laughs>
<laughs>
ก็อยู่แค่สองคนนะ
ครับ
อืม
มีแบบว่าอยู่หลายคนกับอยู่สองคนก็ต่างกันใช่ไหม
ต่าง
ต่างกันอ๋อ
ต่างคือสเปซมันจำกัดไง
อืม
เหมือนสมมติมันเป็นออกซิเจนคุณอยู่สองคนคุณอยู่ห้าคนออกซิเจนใช้ สิ้นเปลืองไม่เท่ากันเลย
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมมันก็จะต้องเพิ่มขนาดหรือเนี่ยพอคุณอยู่ไปอยู่ไปปั๊บบอกเฮ้ยดีดีคุณจะเอาดีมากกว่านี้มันจะถึง limit หนึ่งซึ่ง ถึงอยู่ต่อมันก็ไม่ขยับ
อืม
คือถ้าอาจารย์ทำให้จนกระทั่งสุดแล้วอาจารย์ก็จะบอกคุณบอกเฮ้ยย้ายดีกว่าไปหา ที่ที่มันใหญ่กว่าดีกว่า
ครับอืม
มันก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าตอนเนี้ย เนี่ยด้วยด้วยที่คุณจะไปทำแซกีเนี่ย มันก็จะมี ต้นทุนพิเศษ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็จะอยู่ไปได้อีกนานเลยเพราะมันมีพลังมาตลอดเวลา
อืม
มันจะไม่เหมือนกัน
ครับ
หมูสี่ สี่ภพน้ำ ภพน้ำหนึ่งสี่ใน เอ็น ดับเบิลยู ภพน้ำหน้าประตูเป็นสองน้ำ ภพเทพเจ้าหลิงเป็นสามน้ำ ใช้น้ำสองสามเจ็ดเก้า
ครับ
เป็นสี่น้ำ ของสามีสบายๆ เพราะว่าเวลาพอเนี่ยแซกีแพ้อยากจะเป็นสองหกสองแปด รวยแล้วมีความสุข
อืม
วันนี้คือสิ่งที่จะได้
ค่ะ
ส่วนภรรยาจะเป็นหกสี่หกแปดสี่เก้า ข้ามช็อตไปเลย
สี่เก้า
แล้วเขาได้เขาได้จากการที่ย้ายมาอยู่ที่นี่เขาได้สี่สี่หนึ่งจองหวน
ครับ
พบน้ำ จะแยกนอนแบบ
ฉันไม่ตอบ
แยกนอนไหม หรือว่าจะใช้เตียง เตียงร่วม
คือคือตอนแรกที่ที่คุยกับก้อยไว้เนี่ยถ้าในพื้นที่เนี่ยถ้าผู้หญิงก็นอนแนวเหนือใต้หนึ่งสี่ก็จะได้ผู้ชายก็นอน เอ็น อี ไปคนสองนอนแปด แต่คราวนี้ก้อยบอกว่าเดี๋ยวมันจะไม่มีพื้นที่ก็คิดว่า
มันจะชนกัน
จะให้นอนผนังชิดนี้เลยที่ก้อยนั่งอิงไว้ให้อาจารย์
ไม่แต่ห้องนี้โล่งดีนะ
ครับให้อิงผนังไปเลย
กะว่าจะให้ชิดอย่างนี้ไปเลยอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็
เนี่ยเป็น
เป็นเตียง
ให้เขา
เมตรห้าสิบ
ซิงเกิล
นอนเอนให้เขานอนเอน
ไปเลย ก็มันมันไม่มีเอ็นเหลือแล้วค่ะอาจารย์มัน
มันไม่มีเหลือ
ไม่จะใช้เตียงรวมเลยเหรอ
มี ก็ทำไงได้ล่ะมันอันนี้อ่ะ ถ้าไม่งั้นเนี่ยมันจะมีรอยอันหนึ่ง
ไม่ต้องแยกเตียงเดียว มันจะลอยตัวอยู่ตรงนี้ตรงกลางห้อง
เนี่ยค่ะ จะลอยอยู่นี่อันหนึ่ง
ก็ได้
กลางห้องอันหนึ่งแล้วอีกอันหนึ่งก็ไปอยู่ริมนู้นนะ
มุมนู้นอันหนึ่ง
ใช่
ชิดผนังไป เอ็น อี
อาจารย์ว่าอะไรดีกว่าสองเตียง
เพราะถ้าผู้หญิงก็ได้แนวหนึ่งสี่นอนแนว เอ็น เอส แต่ผู้ชายก็นอนสองนอน เอ็น อี ได้แปดสองแปดนอนก็แนว เอ็น อี เอส ดับเบิลยู
ไม่ใช่เป็นเตียงเดียวนะ
ยกเว้น
สองเตียง
อ่ะไม่ไม่
สอง
สอง
ค่ะสอง
เตียง
ถ้าเกิดว่า
เตียง
เตียง
จะเถิบอันนี้ขึ้นมา
อันนี้คือสองเตียง คือถ้า
แยกเป็นสองเตียง
สมมติว่าเถิบขึ้นมา
ถ้าเถิบขึ้นมาก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวข้างหลังมันก็จะกลายเป็นอันนี้ไป
มันจะเหลื่อม
มา
ยก
กัน
แหละนอนเหนือหนึ่งคนเนี่ย
เออคนหนึ่งคนนึง
มันก็นอน
เป็น
ถ้าถ้าไม่งั้น
แปด
เอ็น เอส
เนี่ยจะต้องนอนอย่างนี้ อย่างนี้
อ๋อ
อันนี้ไม่สนทิศเลยนะ อันนี้เอาเอาแบบว่าให้ให้อยู่แค่ใช้ตำแหน่งได้เฉย
ไม่เอาไม่เอาเอาอย่างเมื่อกี้แหละดีแล้ว
ไม่
ก้อยก็จะให้นอนแนวนี้เป็นแนวอาจจะนอนแนว N
ให้นอนสองคนเลยเออแบบนั้นอ่ะสองเตียงแล้วอีกเตียงอีกข้างหนึ่งอยู่ตรงนี้เออ
เอ่อเอสอีสอง เอ็นดับเบิลยูสอง เหลื่อม
ๆเนี่ยอย่างเงี้ย
เออเอาอย่างเงี้ยแหละ
คือแนวไม่ต้องสนใจต้องแนวนี้อย่างเดียวเหนือใต้ เอียงไม่ได้ เอียงเตียงแล้วก็
อืม
เอียงเอียงแล้วเตียงมันจะทบกันอยู่
จบไป แต่ว่า แต่ว่าเตียงนี้เนี่ยจะทับราศีเขาด้วยกับหมู
หมู
อ่าฮะ
แต่ก็ไทจี
สี่
แต่เขาควรควรเอาหัวอยู่ในเอ็น
ครับ
ใช่
ค่ะ
แต่นี้มันจะขยับแนว เอ็น เอส ลำบากนิดนึง
อืม
ครับ
แบ่งครึ่งเตียง
แต่ถ้าเกิดในกรณีถ้าเกิดลูกสาวไปทำแซกีก็นอน N ก็ได้หนึ่งหกแปดเต็มตัว
ใช่ไง
ใช่ครับมันผมเรียกว่า
ไม่นี่นี่มองมองช็อตนั้นแล้ว
นอนนอนตรงนี้ก็ได้แล้ว
อันนี้ไม่ได้มองตอนนี้แล้วอาจารย์มองช็อตนั้นแล้ว
ครับมันก็จะได้ง่ายหน่อย
พี่คิดนะ ทำ stopper ย้ำตัดให้ขาดนะครับ